พี่ไม่ขอกลับไปกับเจ้าเป็นเด็ดขาด
หม่อมพี่ หม่อมพี่จะไม่กลับมาหาเมียใช่ไหมเจ้าค่ะ
ผีเสื้อสมุทร
เมียขอร้องดีๆ หม่อมพี่ก็ไม่ยอมกลับ ในเมื่อเมียพูดดี หม่อมพี่ไม่ยอม หม่อมพี่บังคับให้ผีเสื้อเองนะเจ้าค่ะ ได้ ในเมื่อหม่อมพี่ ไม่ยอมกลับมาแล้วก็ หม่อมพี่ อยากจะลองดิ อีผีเสื้อก็อยากจะรู้นะ ว่าพวกมึงมึงมึงทั้งหลาย
ผีเสื้อ
จะทนเล่นผีเสื้อได้เพียงใด
อย่านะน้อง
โอ้
อย่าทำร้ายพวกเขา
บัดนั้นนางผีเสื้อ
เขาไม่รู้เรื่องด้วย
จึงร่ายเวทเรียกลมฟ้าลมฝนให้ตกต้องเป็นลูกเห็บ
ผีเสื้อ
ตกสู่ทั่วติดเกาะจนบาดเจ็บกันไปทั่ว
พี่หวานเจ้าอยู่ไง หยุดนะน้องพี่ขอร้องหยุดผีเสื้อ หยุด
ทำไม ทำไมเจ้าค่ะ ทำไม
ผีเสื้อสมุทร คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องด้วย จะต้องมาเดือดร้อนเพราะพี่คนเดียว เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ทำไม อายีคนอื่น มองพี่เป็นห่วงเป็นใย เห็นใจพวกมัน แล้วใจเมียล่ะ ใจเมียล่ะเจ้าค่ะ เคยเห็นใจเมียมาหรือเปล่า กลับมาหาเมีย
แม่ผีเสื้อสมุทร พี่ขอร้องเจ้ากันแล้ว อ้อนวอนน้องกันแล้ว เจ้าไม่ยอมกลับ ถ้าเจ้าไม่หยุดการกระทำของเจ้า พี่พระอภัยมณี จะเป็นคนหยุดเจ้าเอง
พี่ บอกมา บอกให้ผัวกูกลับมา
เพราะเวรกรรมทำให้บุญน้องจึงหันหุ่นหักหาย ใจพี่ไม่อยาก พระอาน
กลับมา
ไม่อยากสังหาร ผ่านท่า เสือ
พี่
เจ้าบังคับใจพี่
ไฟช่วยด้วยพระไฟ
พวกท่านทั้งหลาย ฟังคำเราให้ดี เอาน้ำบ่อน้อยอุดหูกันเข้าไว้ อย่าให้ได้ยินเสียงปีของเราพระอภัยไปเด็ดขาด
ไอ้ยะ